ครับสวัสดีครับครับบ้านที่หัวหินวันนี้ครับผมพาออกมานอกสถานที่เพื่อที่จะมาชม บริเวณรอบๆที่เราจะ สร้างบ้าน ซึ่งใช้ชื่อว่าบ้านที่หัวหิน จะเห็นด้านหลังผมครับตอนนี้แมคโครกำลังทำงานอยู่เพราะว่า มีการ ขุดสระเพื่อที่จะทำบ้านต้นแบบหลังแรกครับในพื้นที่หนึ่งไร่ซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำงานมาได้สองวันแล้ว ตอนนี้แมคโครกำลังเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะทำ สระที่เป็นแก้มลิง แล้วก็นำดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อที่จะมาปรับ ทำ contour ให้กับ ตัวของที่ดินที่เราจะปลูกบ้าน ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเราจะเล่น step ลงไปแบบไหนอันนี้ต้องติดตามกันครับเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มงานแล้วเราเริ่มงานแล้วเพื่อที่จะทำให้ งานก่อสร้างมัน run ไปแล้วก็เร็วขึ้นก็ concept เราไอ้ตัวบ้านต้นแบบเราเนี่ยครับบ้านที่หัวหินก็มีสามข้อที่ผมเคยคุยให้ฟังก็คือเป็นบ้านนวัตกรรม เป็นบ้านพลังงานสะอาด แล้วก็เติมเข้าไปในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ใน ในเรื่องของการ อยู่แบบพอเพียงพึ่งพาตนเองตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเรา ย้ำมากในเรื่องนี้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่คือไอ้ตัวของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกว่าความพอเพียงก็คืออ่ายังไงคือความพอเพียงครับไม่ว่าคือความพอเพียงเนี่ยถ้าเกิดว่าถามผมผมจะให้ความนิยามอย่างนี้ครับว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าถึงแม้ว่าเราพอเพียงแค่ไหนแล้วก็มีอะไรแล้วที่เราพอเพียงซึ่งตัวบ้านต้นแบบเนี่ยเราอยากให้เป็นในสิ่งที่เราฝันแล้วก็อยากได้บ้านที่ เป็นลักษณะของ เกษตรทฤษฎีใหม่ที่มี พืชพันธุ์ที่ ตรงตามฤดูกาลเพื่อให้เราบริโภค ได้ในแต่ละ ฤดูกาลครับ ตัวของแมคโครที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ครับก็จะเห็นว่า มีการปรับมาเพื่อที่จะทำสระ น้ำที่เป็นแก้มลิงตัวสระน้ำตัวนี้ครับเรา เราจะทำประโยชน์กับมันว่ามันจะมีการรองรับระบบบำบัดด้วยรองรับการเลี้ยงปลาในบ่อด้วยครับแล้วก็รองรับเพื่อที่จะใช้น้ำขึ้นมาในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งโดยหลักการแล้วกลับไปที่ตัวนวัตกรรมเลยครับว่าตัวนวัตกรรมเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะใส่เรื่องของในเชิงของการก่อสร้างนวัตกรรมของการก่อสร้างนวัตกรรมของการที่จะมาใช้กับตัวของเกษตรด้วยครับไม่ว่าจะเป็น การเปิดปิดอัตโนมัติของตัวระบบ น้ำไม่ว่าเป็นระบบสปริงเกอร์หรือว่าอะไรพวกนี้ครับเราจะใส่ให้หมด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพลังงานสะอาดตัวนี้เราต้องการให้บ้านต้นแบบของเราเนี่ยเป็นบ้านที่พึ่งพาตนเองให้มากที่สุดก็คือ ในเรื่องของการใช้พลังงานที่คุ้ม กับ สภาพแวดล้อมของเมืองไทยเราครับซึ่งที่เนี่ยผม ให้ความจำกัดความว่าของตัวของบ้านที่หัวหินเนี่ยที่เราจะทำในโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยเราต้องการที่จะ สร้างความเป็น private สร้างความเป็นส่วนตัวของบ้านแต่ละหลังที่เราก่อสร้างขึ้นแล้วก็ ทำ ในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานเราก็จะใส่ทุกอย่างไม่ว่า outdoor indoor ภายในบ้านหรือนอกบ้านเราก็จะมี นวัตกรรมเข้ามาใช้เพื่อที่จะให้บ้านน่าอยู่มากขึ้น ด้วยความที่ตัวนี้ครับสิ่งที่เราพื้นฐานที่เราคิดมาก็คือจากช่วงระยะเวลาสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเราก็คิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ตอนขึ้นปีที่สอง เพราะว่าเราเรามองว่าต่อไปในเรื่องของการ ที่จะพึ่งพาตนเองต้องมากที่สุด เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็เลยนำเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ความพอเพียงของพระราชดำริใน ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านเคยดำริไว้อันนี้เรานำมาใช้ครับซึ่งผมมองว่าเป็นภูมิปัญญาของท่านแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดของประชาชนด้วยแล้วก็เราก็เลยมาทำแต่ว่าบ้านเนี่ยที่เราทำสร้างก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เป็นบ้านที่เป็นบ้านพรีเมียมเป็นบ้าน luxury เป็นบ้านที่มีครบ ในฟังก์ชันของการใช้งานเป็นบ้านที่มีครบในเครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านครับเป็นบ้านพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำแยกต่างหากด้วยครับอันนี้เราให้ความสำคัญแล้วก็ เป็นบ้านที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันครับว่า อนาคตจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มงานไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวทุกๆเจ็ดวันผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้ถึงไหนเป็นยังไงบ้างครับ เราก็จะทำงานเพื่อที่จะ ทำบ้านต้นแบบเพื่อโชว์ให้ดูว่า บ้านต้นแบบเราคือประมาณนี้ครับก็ อีกเจ็ดวันเรามาเจอกันอีกทีครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างครับเดี๋ยวผมนำเสนอให้แล้วก็สำหรับวันนี้ผม ขอตัวลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ